มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันเสาร์นี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เป็นวันที่เรายังมีชีวิตยังมีลมหายใจ ตื่นเช้าขึ้นมาอากาศดีดี หลวงตาทางวัดสวดมนต์เช้าปฏิบัติธรรมตั้งแต่ตีสี่นู่นน่ะ อากาศดีมากเลย ตื่นเช้าขึ้นมานี่ถ้าเรารู้จักขยันออกกำลังกาย สูดอากาศสบายๆตอนเช้าเนี่ยจะทำให้สุขภาพเราดีนะท่านทั้งหลาย มันออกกำลังกาย มันออกกำลังใจนะออกกำลังกายเนี่ยให้ร่างกายมันขยับเคลื่อนไหวบ้าง ออกกำลังใจก็คือให้ร่างให้จิตใจมันสงบ จะได้มีพลัง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์ได้สวรรคตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที รวมสิริพระชนมายุได้เป็นปีที่ เก้าสิบสาม พระองค์ท่านจากพวกเราไปสู่ชั้นฟ้านะ บางท่านบางคนก็บอกว่าพ่อหลวงมารับแม่หลวงไปแล้วนะเรียกว่าเป็นความโศกเศร้าเสียใจ ต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ทั่วทั้งประเทศ ยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินี และก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เนี่ยเรียกว่า ต่างอยู่ในห้วงแห่งความโศกเศร้านะ แต่พระองค์ก็ได้ มีกำลังใจดีนะมีกำลังใจดีที่ประชาชนพลเมืองพากันส่งกำลังใจให้พวกเราทั้งหลายก็ได้แสดงออกความจงรักภักดี ด้วยการถวายอาลัยนะ ทางด้านกายภาพก็มีการแต่งกาย ไว้ทุกข์ใส่เสื้อ ดำใส่ชุดดำ ชุดขาวดำหรือบางทีก็ ประดับด้วยโบสีดำนะถ้าไม่มีเสื้อผ้าชุดสีดำก็เป็นเรื่องโศกเศร้าเสียใจ และก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ระลึกถึง พระคุณของพระองค์ท่านเพราะว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนี่ ท่านมีอุปการะคุณต่อแผ่นดินไทยของเราอย่างมากทีเดียว อย่างมากหาที่สุดไม่ได้ที่จะ พรรณนา หลวงตาอยู่ อำเภอสว่างแดนจังหวัดสกลนครนี่ เห็นผลงานของพระองค์ท่านที่ท่านสร้างศูนย์ศิลปาชีพ บ้านกุดนาขามอำเภอเจริญศิลป์แล้วก็ศูนย์ศิลปาชีพ หลายๆหมู่บ้านในในจังหวัดสกลนคร ทำให้ประชาชนลืมตาอ้าปากมีอาชีพ ที่มั่นคงที่สำคัญก็คือได้ สืบสานสืบสาน สืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม ของชาวภาคอีสานผ้ามัดหมี่ผ้าไหม เครื่องจักสานต่างๆเครื่องปั้นดินเผา น่าชื่นชมนะผู้คนมีรายได้กัน เป็นจำนวนมากพระองค์ท่านไม่ทิ้งประชาชน ท่านพระองค์ท่านมีจิตเมตตามากนะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีและพระพันปีหลวง พูดก็ไพเราะนะพูดก็ไพเราะมีจ๊ะมีจ๊ะมีอะไรตลอด ไม่ได้พูดห้วนๆยิ้มตลอดเลยนะ นี่เรียกว่าพระเมตตาออกทั้งทางกายทางวาจาทางใจเต็มเปี่ยม ไม่เฉพาะแต่ <coughs> ประชาชนคนไทยของพระองค์อย่างเดียวนะ <coughs> ต่างชาติก็เช่นเดียวกันต่างชาติก็ซาบซึ้ง ใน น้ำพระหฤทัยราชหฤทัยของพระองค์ในพระเมตตาของพระองค์ท่าน ที่เรากล่าวถึงอยู่บ่อยๆก็คือพี่น้องชาวกัมพูชานี่แหละที่ ที่เรียกว่าแตกบ้านแตกเมืองมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเมื่อคราว ที่เกิดสงครามกลางเมืองของเขานะเขาก็ได้อาศัยร่มพระบรมโพธิสมภารของแม่หลวงของเรานี่แหละ นะท่าน โปรยนะโปรยปลายพระเมตตาพระกรุณาไปให้กับ ชาวอพยพเหล่านี้ให้ได้อยู่ดีกินดีมีความสุข มีความสุขไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไรนะหนีตายมาพระองค์ก็ อ้าแขนรับโอบกอดรับเอานะด้วยน้ำพระราชาฤทัย เรียกว่าไม่เฉพาะแต่คนไทยอย่างเดียว เราจะเห็นข่าวคราวนะต่างชาติเขาเจ้าเขาเขาก็แสดงความอาลัยถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่านทั่วโลกนะ พระพันปีหลวงของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับ ของทั่วโลกเลยนะ ถวายความอาลัย พระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์ผู้นำประเทศ นะ แม้กระทั่งนาย โดนัลด์ทรัมป์นี่โดนัลด์ทรัมป์นี่เสด็จ เดินทางมาเยือนที่มาเลมาเลเซียเขาก็ยังกล่าวถวายอาลัยชื่นชมนะชื่นชมใน ความที่พระองค์เป็นผู้มีอุปการะคุณ ต่อประชาชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ที่เสด็จมาไว้อาลัยก่อนเพื่อนเลย ก็คือ กษัตริย์แห่งภูฏานพร้อมด้วยพระราชินีนี่ ก็ เรียกว่า ประเทศภูฏานนี่ ได้ รับเอา ทฤษฎีต่างๆของประเทศไทยของเราโดยเฉพาะ ความพอเพียงนี่แหละนะ ความพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านี่ไปพัฒนาประเทศของเขาให้มีความเจริญ ให้มีความก้าวหน้าเขาก็ มีความกตัญญูและระลึกถึงพระคุณของ พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเราตลอดเรียกว่ามีพระเมตตาอย่างมากนะพระพันปีหลวงเพราะฉะนั้นเราชาวไทยทุกคนควรที่จะแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีแม้อาจจะมีบางท่านบางคน พูดจา พูดจาในลักษณะที่ ไม่มีความเคารพเราก็อย่าไปสนใจเพราะว่าในประเทศของเราในโลกนี่ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะ บางคนเสียผลประโยชน์คือขาดวิจารณญาณขาดสติ ก็จะพูดไปเรื่อยเปื่อยนะตามใจที่ ถูกกิเลสครอบงำก็จะพูดไปตามอารมณ์ตามใจของเขาที่ถูก กิเลส ครอบงำกิเลสสามตัวที่มาครอบงำใจให้เราคิดไม่ดีก็คือ กามวิตกนะคิดในเรื่องผลประโยชน์คิดในเรื่องเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ นะ กามวิตกพยาบาทวิตกคิด ปองร้ายพยาบาทนะ คิดไม่พอใจคิด นะเรียกว่า ไม่พอใจละเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นฉันเสียสดผลประโยชน์ก็จะพูดออกมาแสดงอาการออกมาทางกายทางวาจา และก็วิหิงสาวิตกคิดเบียดเบียนอยากจะเบียดเบียนอยากจะทำลาย อยากจะทำร้ายคนที่ คนที่หักรานประโยชน์ตัวเองจริงๆจริงๆนะมันหลวงตา คิดว่าการเกิดเหตุการณ์สูญเสียครั้งนี้เนี่ย แม้เราจะสูญเสียแต่เราได้นะเราได้ ได้อะไรได้พระเมตตาได้เห็นความดีงามของพระองค์อย่าง ชัดเจนเลยนะเขาเอาเอาพระราชกรณียกิจต่างๆมาเผยแพร่ และก็ที่สำคัญทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยโบสีดำเห็นไหมชุดดำขายดิบขายดีผ้าดำขายดิบขายดีพระบรมฉายาลักษณ์อะไรต่างๆเกี่ยวกับของพระองค์เครื่องสังฆภัณฑ์ต่างๆขายดิบขายดีแม้หลวงตาก็ยังสั่งซื้อเครื่องทองน้อยเลยเนี่ย <laughs> สั่งซื้อทางออนไลน์นะเครื่องทองน้อยไม่ได้ถูกๆนะท่านทั้งหลาย ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแปดร้อย ขึ้นไปนะฮะ เครื่องทองน้อยที่ใช้ในงานพิธีศพต่างๆไม่ใช่เฉพาะ งานของราชพิธีอย่างเดียวเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ระลึกถึงระลึกถึงคุณงามความดีของพระพันปีหลวงก็ขอให้เราทั้งหลายได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนา อุทิศถวายให้แก่พระองค์ท่านทุกวัน หลวงตาก็ทำทุกวัน เราทำเราก็ได้นะ เราทำเราก็ได้ได้บุญได้กุศลได้สร้างบุญสร้างบารมีแก่ตัวเราเอง และก็ เราก็ได้แสดงความกตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เราอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารนะ ใต้ร่มไม้อันอุดมอันร่มเย็นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ในช่วงนี้เป็นช่วงถวายอาลัยก็ให้พวกเราให้พวกเราทั้งหลายชาวไทยผู้จงรักภักดีทุกคน ได้แสดงออกซึ่งความกตัญญู รู้คุณกตเวทีตอบแทนคุณแผ่นดินนะตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการระลึกถึงพระคุณคุณงามความดีของสมเด็จพระพันปีหลวงผู้มีเมตตาต่อปวงประชาชนชาวไทยหลวงตาก็ขอน้อมรำลึกนึกถึงคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงบุญกุศลทั้งปวงที่หลวงตาได้บำเพ็ญมาแล้วก็ขออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์ท่านขอพระองค์จงได้อนุโมทนาและประสบความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยทิพยสมบัติในสุคติสัมปรายภพตลอดกาลนานเทินธรรมสวัสดีเจริญพร